All New Yaris Cross สุดๆไปอีก
มึงหนีกูทำไม
กูอะนะ เปล่าหน่อย
ใช่เหรอ
มึงจะพูดอะไรมึงก็พูดเถอะไม่ต้องมาคาดคั้นอยากบอกอะไรก็บอกมาเลย กูไม่หนีแล้วไง ถ้ากูหนีกูไม่ยืนตรงนี้หรอกวะ
มึงไปหาเขาที่โรงหนังทำไม
ก็กูคิดว่ามึงจะไม่ไป
แต่กูไปไง
กูก็เห็นอยู่
มึงเลยเป็นอย่างนี้ใช่ปะ
มึงอย่าทำเหมือนรู้จักกูดีเลย
แต่กูรู้ไง คนอย่างมึงอ่ะ ไม่เคยทำอะไรเพื่อใครขนาดนั้น ทั้งเรื่องทำซับ ทั้งช่วยเขาคิดวีออก มึงชอบเขาใช่ปะ
กูจะรู้สึกยังไงแม่งไม่สำคัญหรอก มึงต่างหากเห็นเขาเป็นอะไร ใช้งานเขาโดยที่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้างอะ ไม่เคยเห็นศักยภาพในตัวเขามั้งปะใช่แต่ให้เขาทำอะไรก็ไม่รู้อะ จะขอบคุณเขาทั้งทีอะยังให้แค่ตั๋วหนังฟรีแถมจะหลอกใช้เขาเขียนรีวิวอีก อย่ามานั่งจับผิดกูเลยว่ะ คนอย่างมึงอะควรถอยไปอยู่ในจุดที่มึงควรอยู่มากกว่า ดูแลเขาดีๆไม่เป็นก็ไม่ต้อง ไม่งั้นเขาจะต้องเจอแต่เรื่องเดิมๆแบบที่เขาเคยเจออีกอะ มึงไม่ได้ชอบเขาด้วยซ้ำ
แล้วถ้ากูชอบเขาอะ
กูว่ามึงรู้ ตั้งแต่มึงเจอกูที่โรงหนังแล้ว มึงถึงได้ทำตัวแบบนี้ใส่กู กูไม่รู้นะเว้ย ว่าสำหรับมึงอะ อะไรมันน่าหงุดหงิดกว่า ระหว่างกูไม่ได้เป็นอย่างที่มึงคิด หรือเพราะเราดันชอบคนคนเดียวกัน
เราจะพูดกันตรงๆอย่างนี้เลยใช่ปะ
เออ
งั้นได้ มึงแก้ตัวมาดิ มึงชอบเขาไงมึงถึงทำกับเขาแบบนั้นอะ ทำไมต้องให้เขาหมุนรอบตัวมึงชีวิตมึงการทำงานของมึงโดยไม่ได้ดูเลยว่าเขาอยากได้อะไร
กูก็พยายามอยู่ไง
แล้วมึงต้องพยายามให้มากขึ้นดิวะอย่างน้อยมึงต้องรู้ว่าเขาชอบอะไรทำอะไรได้มึงต้อง support เขาให้ได้
มึงเองก็เถอะ ถ้าชอบเขาอะมึงก็หยุดหนีกูสักที คนอื่นเขากลัวกันหมดละ ว่ามึงกับกูจะทะเลาะกัน แต่กูว่ากูมึงไม่ใช่แบบนั้น
เหรอ
กูว่ามึงรู้ นี่ไม่ใช่เรื่องแพ้ชนะ แต่นี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า เราเป็นเพื่อนกันจริงหรือเปล่า
แล้วจริงปะ
มึงว่าจริงป่ะ มายืนด่าแบบนี้เนี่ย
แล้วไหนอะเรื่องเพลงที่บอกว่าคิดออก
ก็เมื่อกี้ไงเพลง ฮะ
กูว่ามันเข้ากันดีทั้งกูกับมึง แล้วก็กับวงด้วย
ยังไงวะ
อ่ะ
วีคนี้ทำไมเงียบจังอะ อย่าบอกนะว่า A กับ B แอบเดทกันไม่บอกกู
เดทเชี่ยอะไร งานแทรกกูมากมาย มึงมาดูมั้ยตอนนี้กูอยู่ไหน
อย่าท้า มึงรู้กูไปจริง เออ แล้วที่มึงบอกว่าจะให้ช่วยน้องๆวงมาสนี่ยังไง
เดี๋ยวส่งบีฟให้ แต่ยังไม่ชัวร์นะว่าเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่ชัวร์ด้วยว่าจะยังได้ทำไหม
อ่า ยังไงมึงบอกกูแล้วกัน กู standby รอ
พี่ป้อ ถ้ามึงเองก็ชอบเขาอะ กูว่าเรามีสิ่งนั้นพอๆกันเว้ย ต่อให้มึงกับกูจะเป็นเพื่อนกันมานาน แต่ก็ไม่มีใครจำเป็นต้องถอยเปล่าวะ